ใครที่รู้สึกว่าปากและฟันไม่สะอาด ยิ้มไม่มั่นใจ แสดงว่ายังไม่รู้จัก Colgate Duo Set คู่นี้ใช่ไหมคะ ลืมการแปรงฟันแบบเก่าไปได้เลยค่ะ เมื่อออมได้รู้จักกับ ColgatePulse แปรงสีฟันไฟฟ้าเทคโนโลยี sonic ที่มีแรงสั่นถึง สามหมื่นเจ็ดพัน รอบแปรงต่อนาที ช่วยขจัดคราบพลัคได้มากถึง ห้า เท่า การใช้แปรงสีฟันไฟฟ้าเนี่ยเขาจะช่วยให้ฟันเราขาวสะอาดได้โดยที่ไม่ต้องออกแรงเยอะเลยค่ะ เขามีหัวแปรงมาให้ สอง แบบนะคะ คือแบบ Deep Clean สำหรับทำความสะอาดคราบฟันได้อย่างล้ำลึก และแบบ Gum Care สำหรับถนอมเหงือกและฟัน เรายังเลือกปรับการใช้งานได้ถึง สาม โหมด มีทั้งโหมดทำความสะอาดล้ำลึก โหมดฟันขาว และโหมดอ่อนโยน ที่ชอบคือเขามีระบบ Smart Coaching เตือนทุก สามสิบ วิ พอครบ สอง นาทีก็จะหยุดทำงานอัตโนมัติ ซึ่งเป็นระยะเวลาการแปรงฟันที่ทันตแพทย์แนะนำ และเพื่อการทำความสะอาดช่องปากซอกลึกได้อย่างหมดจดครบสูตร ก็ต้องใช้คู่กันกับตัวนี้เลย ไหมขัดฟันพลังน้ำจากคอลเกตเขาจะมี สอง สีให้เลือกนะคะ คือสีขาวกับสีมิ้นท์หลักการคือเขาจะใช้ฉีดน้ำเพื่อกำจัดเศษอาหารและคราบพลัคตามซอกฟันให้สะอาดล้ำลึก วิธีใช้ก็คือให้เราจ่อหัวฉีดไว้ที่ซอกฟัน แล้วปิดปากไว้ก่อนค่อยเปิดเครื่องนะคะ พอเริ่มฉีดน้ำแล้วก็ค่อยๆ ขยับเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆ พอน้ำในปากเริ่มเยอะแล้วเนี่ยก็ค่อยบ้วนทิ้งเป็นรอบๆไปค่ะ โดยที่เขาจะมี สาม โหมดให้เลือกนะคะ คือโหมดอ่อนโยน โหมดปกติ และแบบเป็นจังหวะ ข้อดีของเขาคือใช้งานง่ายและสะดวกกว่าการใช้ไหมขัดฟันแบบเดิมๆ ที่บางคนเนี่ยอาจจะขัดไม่ถูกวิธีแล้วเจ็บเหงือกหรือว่ามีเลือดออก หลังจากที่ใช้ดูโอคู่นี้แล้วเนี่ยปากสะอาดขึ้นมาก รู้สึกเลยว่าเขาช่วยทำความสะอาดได้ทุกซอกทุกมุมแบบขั้นสุด ใครที่ยังแปรงฟันและขัดฟันด้วยวิธีเดิมๆ แล้วยังเจอปัญหาช่องปากอยู่ ต้องรีบไปหาเซตนี้มาลองใช้กันได้แล้วนะคะ